ครับผม Resident Evil สี่ Remake Chapter แปด นะครับผม มาลุยกันต่อเลยนะเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งพร้อม <laughs> จริงมันคือ Killer เซเว่นต่างหากล่ะแต่เรียกเอาเบอร์ศูนย์หนึ่งเฉยอ่ะไปลุยอืมรอยัลลัสปากัสรอยัลลัสปากัสรอยัลลัสปากัสที่หน้ามึงไอ้แม่เฮียไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูรู้มึงมาเยอะกันมาเยอะกันตายซะเราจะเล่นแถวนี้นะเราออกไปไม่ได้แต่เขาเอาโอ้โหเพียบเลย
キリがない。
ไปหมดสักทีมามาเตะหน่อยตายทีดิมึงอ่ะเออขาขาดไปดิได้เสียงอยู่นะเห็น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 อืมไอ้ซอกซอกนิดนึงก็หน่อยก็ไม่ได้
次は。
ต่อไปตรงนี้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 ตัวตรงนี้อีกตัวนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้แอบแล้วก็หลบเหลียวเหลียวเฉียเออมึงจะตายไหมอีเจ๊อืมโอเครีโหลดเรียบร้อยเลยเรียบร้อยแล้วก็เก็บสมบัติต่อตรงนี้โอเคกระจกแล้วก็เก็บมายังให้กูบังคับเก็บ gunpowder อีกนะมึงเอาไปอ่านี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เลยและเราก็จะดูในเรื่องของเอดาดีไหมวะอ่ะอ่ะอ่ะดูให้เขาหน่อยแล้วกันนิดนึง
そのまま動かないで、レオン。私にこれを使わせないわよね。
ろくねんぶりなのに随分なご挨拶だな、エイダ。
驚かないのね。面白い。
สุสีโย
接近戦ではナイフの方が早い。覚えておけ。
悪くないわね。上手よ。
今回は誰に雇われた？
あら、レオン。知ってるでしょ、答えないって。あの子は手遅れよ。置いて帰りなさい。今ならまだ間に合うわ。そうすれば私たちはまた会える。その時はあなたのお望みの挨拶でね。
俺が簡単に諦めると思うか？
<laughs> คือจะหยุดฉันง่ายๆอย่างเงี้ย
そうだったわね。
ก็หมอก็
話の続きはまた今度にしよう。
คิดว่าฉันเป็นคนยอมแพ้ง่ายๆอ่ะอืมขนาดนั้นเลยเหรอ เอ่อที่ที่ออนพูดนะ ไปได้คร่าวๆแค่นี้ <laughs>
こんなところで会うとはな。
ก็หมายถึงว่าเธอจะอยู่ที่นี่อะนะ อ่าโอเคอ่าเก็บ อ่าเก็บ อ่าตรงนี้อีกหนึ่ง โอ้โห <coughs> โอเค อันแรกไว้ตรงนี้ อ่า อืม ทีนี้ก็ ไอ้ลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ทีนี้ก็เอา แบบนี้ เอ้ย ผิดอันผิดอันขอโทษขอโทษ แล้วก็ โอเค
ま、こんなところだ。
ก็ประมาณนี้นะ ก็ต้องดูอันไหนสีที่มันเข้มมากๆ
アシュリーを見つけないと。
ก็ใส่ไปเลย ไปช่วยแองเชอรี่แหละ
なんだ？
อะไรวะน่ะ อืม small key ได้มาแล้ว ตรงนี้เตรียมลูกซองเลย โอ้ย หนักเหลือเกิน
こいつ。
เฮียนี่ก็จะเข้ามาสิง ไอ้แมงมุมเฮียนี่
いい。
ตาย เออ ตายซะ โอ้ยติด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 ปึ๊บ ข้างบนนะ อืม แม่งยากว่ะ อุ้ยอุ้ยไม่โดน ไม่ได้เอาสโคปไกลมา ลืม
お前には会いたくないとさ。
นี่ โดนแล้วหนึ่ง ไม่ตายด้วย โอ้ย เป็นสโคปไอเนี่ย ไว้มองเห็นนี่ก็โอเคแล้ว แต่ว่า เวลายิงหัวมันโคตรโคตรยากเลย มันซูมได้แค่ครั้งเดียวอะ เลเซอร์เนี่ย อืม มึงจะตายไหมเชี่ยนี่ ขออนุญาต อาร์ พี จี นะครับ เพราะว่ามันต้องเปิดทางลัดด้วยไง โอเค ย้ายของดิ กดย้ายดิ เออ กดไม่ค่อยจะติดเลย โอเค ได้ละ
ご利用は無計画にだ。
ยิง อืม ตอนรับกุศดิบดีเลยนะ เซต อาร์ พี จี แป๊บ อืม ยิงแม่ง
お待ちかねか。
ยิง เตะเอง ลืมไปมันมีแมงมุมอยู่ อย่า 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 โอเค ตรงนี้ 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 หนึ่งตัว นี่ก็อีกหนึ่ง ไอ้เชียนั่นก็ไม่ต้องมาสิง ตายได้ยัง ตายได้ยัง ต้องให้กูด่า <laughs> หมอพวกนี้วิด่า ด่า ด่าอย่างเดียว <laughs> อ่า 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 ยิงไม่โดน ยิงไม่โดน โอเค เอาใหม่ เฮ้ย รูไหนวะเนี่ย โอเค รูนี้ก็โอเคแล้ว เอ๊ะ โจ ไม่มาหรอกมั้ง ไม่มาหรอก ไม่มาหรอก โอเค มา มากวกบีเฮอะ ถ้ามาแม่งมีเฮแน่เลย โอเค ยิง โอเค เก็บสมบัติตรงนี้ ดึงอัน ได้แล้ว ทีนี้ก็กลับไปข้างล่าง ไปเอาสมบัติด้วย <laughs> อ่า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 เฮียเฮียลืมลืมลืม <laughs> ทางนี้ทางนี้ โอเค เรากลับไปที่เดิม อ่ะชึบ ตรงนี้ต้องระวังหน่อย เพราะว่ามันมืดมาก ผมแทบจะมองไม่เห็นเลย นี่ขนาดเปิดแสงนะเนี่ย เปิดแสงให้กับตัว อ้าวเฮีย เมื่อกี้กูก็ทำถูกแล้วดีกว่า แล้วกูจะบิดคืนทำไมวะ <laughs> งงกับตัวเอง โอเค ชึบ โอเค ตรงนี้มันจะมืดมาก ก็ยิง ต้อง ต้องระวังอ่ะ คือต้องระวังสุดๆอ่ะ ยิง ยิง ต้องสองนัดเลยเหรอ ฮัลโหล กูเห็นอยู่นะ โดนเผาไปดิ โดนเผาดิ เผาดิ เผาดิ กูเห็นนะ กูเห็นนะ ไม่ใช่กูไม่เห็น เฮ้ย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 เนี่ยเนี่ยไอตัวมือเปล่าเนี่ยแหละอันตรายสุดละ มึงมา ยิงหัวแตกก็ดิ อืม จมมุมเนี่ยแหละแม่งอันตรายสุด โอเคซับคันโยก เล็งแล้วก็เออ อย่าลืมสับคันโยกตรงนั้นต่อเดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันเปิดหรือปิดไอ้เคียมองไม่เห็น โอเคสับคันโยกตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ลูกซองยิง นี่หนึ่งตัวไม่ต้องมาเนียน ลงแป๊บหนึ่งนะ เออคิดว่ากูไม่รู้เหรอคิดว่ากูไม่รู้เหรอไอ้คิดกูต้องกลับไปเปิดใหม่อีกรอบ มันควรที่จะปิดนะ ประตูข้างบนอ่ะมันควรจะปิดข้างล่างก็เปิด <laughs> เพราะฉะนั้นเปิดปิดที่ขอโทษ อ้าวเฮียกูต้องเปิดใหม่ไปเลย โอเคซับ เปิดปะ อ่าประตูนี้ก็ปิดอ่า ข้างล่างเปิดหรือปิดวะเปิดแล้ว อ่ะชึบลง มันไปขอบไอ้เหี้ย มึง มึงคิดว่ามึงเออเฮีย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  หัวมึงทำมาจากอะไร หัวมึงทำมาจากอะไร
いいの入ったろ。
ดีเหมือนกันนี่ โอเค อาปีน ไอ้ไง สมบูรณ์แบบ ต้องงอแล้วก็ยิงเฮียดีก่อน โอ้โอ้โอ้ อะไรของมึงเนี่ยไอ้เจ๊ มึงจะฆ่ากูเหรอมึงบอกโคโรสึโคโรสึ ขวา เฮ้ยคิดว่ากูไม่รู้เหรอคิดว่ากูไม่รู้เหรอคิดว่ากูไม่รู้เหรอ ซ้ำซ้ำเอาให้ตายเอาให้เอาให้หนักเอาให้หนัก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดแล้วปะ เออนี่เฮ้ยกดผิดตลอด อู้เกือบไปแล้ว เอ้ยเลยเลยไป เฮ้ย เออโอเคประมาณนี้ เอ่อ ขอเช็คแป๊บนะฮะ สมบัติแถวนี้โอเคข้างในไม่เป็นไรหรอก ก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ มันไม่มันไม่มันไม่อะไรอยู่แล้ว เอาละเอลกีกันเต้
またお前、
ให้มันปลายหินก่อนให้มันปลายหินก่อน
動物園の檻から抜け出してきたのか？
เอาละ มันปลายหินก่อนให้มันปลายหิน โอเค มันจะปาหินมันจะปาหินตรงนี้หนึ่งตัว เฮ้ยโอเคหลบทันเฮ้ยเชี่ยเกือบ โอ้ยเกือบโดนอีก เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคปาหินก่อน เชี่ยเสี่ยงว่ะ ไม่กล้าออกไม่กล้าออก ปาหินโอเค โอเค มันปาหินก่อนให้มันปาหิน อุ้ยเชี่ยมองไม่เห็น ยิงไปก่อนหนึ่ง ฝุ่นบำบังด้วยไงประเด็น อุ้ยโดน อุ้ยแฮร์รี่ทัดด้วยกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้นี่ขอ save save มันต้อง save จริงๆตรงนี้มันต้อง save จริงๆอ่ะ โอเค ลูกซองลูกซองลูกซอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขวางทาง โอเค <coughs> เอาละสิ่งที่ยากคือตรงนี้ ให้มันคว้างอีกรอบให้มันคว้างอีกรอบ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเห็นหนึ่งตัว คือตอนนี้ยังไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปนะครับ มัน กลัวมาก จะ อาร์ พี จี ยิงอะไรก็ได้แต่ไม่ดีกว่า ปามา ปามาก่อน เออนั่นแหละ เออ อุ้ยอุ้ยทันทันทันเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
大砲か。
เกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
動いてくれよ。
โอเคเปิดตรงนี้ โอ้ยพยายาม save ตัวสุดๆเลย มีดแทง อาร์ พี จี ยิงได้ครับแต่เดี๋ยวค่อย อะไร อะไร ปืนกล เช็ค โอเค สมาธินะครับตอนนี้ขอสมาธิก่อนเพราะตรงนี้จริงจังมาก มันจะปามามันจะปามา เออนั่นแหละ
やるか。
เร็ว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  เฮียทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอเคทันอยู่ โอเคเอลกีกันเต้ตาย
じゃあな、デカブツ。
โอเคค่ายหัวมุมนี่สอง ยิง นั่นแหละ โอ
よし、
้
これで開通だ。
ถึงก็ปวดท้องเลยลีออน เข้าใจ โอเค ไป เอ้ย ไม่จบกับกูเว้ย
悪いな、遊んでる暇はないんだ。
โทษด้วยนะ ไม่มีเวลาเล่นกับมึงอะ โอเค เย้เฮ้ย
アシュリー、どこにいるんだ。
แองเชอรี่ เธออยู่ที่ไหนอะ โอเค ฮู้ รอสักที โอเคครับ เจอกัน chapter หน้า บุ๋ย